ใจพระ พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 9 นาฬิกา ดูแลอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกด Subscribe กดถูกใจกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้วันพุธครับ วันพุธที่ 5 มีนาคม 2568 ก็ เร็วนะ แต่สถานการณ์กำลังวุ่นวายไปหมดเลยนะ คือช่วงนี้มันเป็นเรื่องว่า ปลายหนาวต้นร้อน อากาศมันผสม อากาศผสมมาถึงว่าเย็นกับร้อนเนี่ยกระทบกัน ก็เลยเกิดพายุนะต้องระวังครับนะ ก็พายุก็แรงนะ บ้านช่อง หมดไปเท่าไหร่600 กว่าหลังคาเรือนนะแถวลำนาลายลพบุรีเนี่ย แถวนครพนมนะฮะอันนี้จากคร่าวๆนะฮะ มันเกิดอะไรขึ้นครับเกิดจากลมไง ลมเย็นปะทะลมร้อน นะก็เกิด เป็นพายุ ปั่นป่วนนะก็หมายถึงว่า ไอ้ ใครจะวิ่งเข้าหาใคร คือเย็นเข้าหาร้อนร้อนเข้าหาเย็นตรงนี้แหละครับนะ มันก็เลยเกิดการหมุนขึ้นมาไง แล้วทำไมไปโดนจังหวัดลพบุรีลำนาลายเนี่ย มันอย่างนี้ครับนะ ถ้าเราดูตามดาวนะ อิทธิพลดาวนะฮะ ลมพายุฤดูร้อนนะฮะ มันเป็นฤดูผสมอ่ะ ร้อนผสมหนาวทำให้เกิดลมพายุ เมื่อวานนี้เกิดพายุรุนแรงที่ลำนาลายลพบุรี บ้านเรือนพังไป6 กว่า หลังคาเรือนในหลายตำบลนะ ลพบุรีนี่ดาวอังคารครับ ลำละลายนี่ดาวเสาร์พอดีเลย ช่วงนี้ดาวอังคารพักนะฮะดาวเสาร์เสิร์ชเห็นไหม สวนกันเลยนะ ลมกับไฟอ่ะมันสวนกันร้อนกับเย็นอ่ะ มันสวนกันพอดีเลยครับดาวสองดวงเนี่ยเสิร์ชกับพักนี่มันสวนกัน ก็เลยทำให้เกิด ลมพายุนะบนท้องฟ้าแหละครับนะเนี่ย ก็บอกให้ฟังเรียนรู้ไว้เวลาจะทำอะไรก็จะเอาไปใช้ได้นะครับนะ วันนี้เราจะคุยเรื่องสี เรื่องสีนี่มันคนเราไม่ค่อยจะรู้นะ ว่าสีมันมีอิทธิพลมากนะ ถ้ารู้ไหมว่าสีเนี่ยมันมีแม่สีอยู่แค่3 สี แม่สีมีสีอะไรบ้าง สีแดง สีเหลือง สีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินครับ3 สีนี้แหละครับนะ สีแดงคือดาวเนปจูนครับ สีเหลืองคือดาวพฤหัส สีน้ำเงินคือดาวศุกร์ครับ เมื่อสามสีนี้นะครับนะฮะ มันจะแบ่งเป็นอย่างนี้ว่าสีแดงเนี่ยคืออะไร คือสังคมประชาชนครับ คือดาวเนปจูนแล้วครับนะมันคือตัวการอยู่ร่วมกันการประชุม อะไรต่างๆนี่นะอยู่ที่ใต้อิทธิพลของดาวเนปจูน ส่วนสีเหลืองนี่เป็นสีกุศลครับ สีกุศลก็จะเป็นสีทางฝ่ายศาสนานะครับนะสายขาวอ่ะ คุณธรรมความรู้ความดีต่างๆครับนะเนี่ย คือ ดาวเหลืองสีเหลืองครับนะฮะพฤหัส ส่วนสีน้ำเงินนี่เป็นดาวเลยครับดาวตัณหาโลกียะ ดาวนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องอะไร เรื่องอบายมุขอกุศลต่างๆครับนะ เราก็จะแบ่งได้เลยว่าตอนนี้เรามีดาว อกุศลกับกุศลนะครับนะ แล้วก็มีดาวกลางๆเข้ามาเสริมทำให้ขยาย ฉะนั้นถ้าแดงผสมสีน้ำเงินล่ะตรงนี้แหละครับนะ ขณะนี้ดาวศุกร์โคจรอยู่ในราศีมีน เรือนของดาวเนปจูน อยู่กับดาวเนปจูนสีแดง ฉะนั้นสีน้ำเงินกับสีแดงร่วมกันเป็นไงครับโอ้โหแย่เลย มันบ่งถึงอะไรล่ะครับนะ บ่งถึงรัฐบาลเนี่ย น้ำเงินกับแดงแล้วครับกำลังทะเลาะกัน แล้วก็จะมาในเรื่องโลกี ครับเป็นเรื่องการพนันการแข่งขันนี่นะ โอ้โลกียะนำเลยครับนะ เปิดเสรีเหล้านะ ตามใกล้ๆวัดโรงพยาบาลได้หมดนะครับนะเนี่ย มาจากตรงนี้แหละครับนะ จะเปิดบ่อนนะบ่อนคอมเพล็กซ์ คาสิโนนะครับเนี่ยมาจากอะไรครับ มาจากดาวคู่นี้มันโคจรร่วมกันแล้วครับนะ แล้วมันจะเป็นยังไงกันเดี๋ยวก็รู้เพราะว่าอาจจะหายนะ อาจจะจางหายไปครับในช่วงที่ว่า ดาวศุกร์นะ ดาวศุกร์โคจรเข้าราศีเมษแล้วก็ดาวพฤหัส โคจรเข้าราศีเมถุนครับคอยดูครับประมาณเดือนเมษาพฤษภาครับนะ หลังอภิปรายแล้วนะเนี่ย นี่แล้วก็เอาสีเนี่ยพยากรณ์ได้ นะ คือตอนนี้จะทะเลาะกันอยู่ครับนะ คือเรื่องบ้านเมืองเต็มไปด้วยอบายมุขครับ อบายมุขก็มีอะไรพวกยาบ้งยาบ้าเนี่ยอะไรต่างๆนี่นะ แล้วก็มีการจับเจ็บนะ ทลายแหล่งอบายมุขครับนะเนี่ย คือจริงๆนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มา 5-6 ปีนะ ข้าราชการรู้ไม่รู้ ทำไมไม่ทำเพราะดาวไง ดาวจะทำให้เขาเสวยสุขอยู่ได้นะ เพราะก็เดี๋ยวดาวเสียมันก็จะมีอันเป็นไปอ่ะ ตอนนี้หุ้นก็ตกนะครับนะโอ้ย ลงมายาวเหยียดเลยนะ ถึง 1,100 ยังครับจะลงหรือเปล่าผมว่าน่าจะต่ำสุด800นะ แล้วไม่ค่อยอยากพูดเดี๋ยวก็ตกใจกันนะ ใครที่มีเงินก็เฉยๆไว้ก่อนให้มันตกถึง800แล้วค่อยช้อนซื้อนะ คือพอมีความรู้อยู่บ้างนะ แต่เราไม่ชอบก็มันเป็น เหมือนการพนันอ่ะเราก็เลยไม่ชอบนะไม่ชอบ ฉะนั้นการใช้สีมีประโยชน์มากไปเกี่ยวกับบริษัท เกี่ยวกับเสื้อผ้าที่ใส่ เดี๋ยวจะค่อยๆนำมาคุยกัน แล้วก็จะบอกว่าสีอะไรบ้างนะฮะบ่งบอกอะไร มันเกี่ยวพันกันนะ เราจะไปอยู่จังหวัดไหน <coughs> ถ้าจังหวัดนั้นมันเกิดมีสีที่มันผิด กับต้นนะฮะหมายถึงว่าต้นจังหวัดเขาอะสีประจำจังหวัด มันก็จะเกิดอะไรไม่ดีขึ้นมา เช่นฆ่ากันตายมั่งแข่งขันกันอย่างเงี้ยเยอะแยะมาก สีมันขัดแย้งกันนะ เพราะมันมีครับมันอะไรครับอ้าวต้นไม้ไง ต้นไม้แล้วก็ดอกไม้เนี่ยครับเป็นตัวบอกเหตุ แล้วก็บ้านเรือนประชาชนที่ไปทาสีเนี่ย เนี่ย ถึงบอกไง ทำไมบางคนมันหมดแล้วรวยเอารวยเอาเวลาย้ายเจ๊งเลย พอไปเปลี่ยนสีมันสีนี่สำคัญมากครับเพราะสีนี่มันจะมาจากธรรมชาติ มาจากจักรวาลมาจากสุริยะจักรวาลนะครับนะ มันมากับแสงครับตรงนี้แหละครับนะ มันเกี่ยวเรื่องจิตวิญญาณนะครับนะเนี่ย ผมก็พยายามคุยให้ฟังค่อยๆเล่านะฮะ คือพอที่ถ้าเล่าเยอะๆแล้วมันไม่จำอ่ะมันปวดหัวนะ มันปวดหัว เอากันว่าเอาสามสีหลักก่อน สามสีหลักแล้วถ้าผสมกันแล้วเป็นยังไงเนี่ย มันก็เกี่ยวพันกับเนี่ยเครื่องหมายบริษัทบ้างอะไรบ้างนะเนี่ยอย่างทำเนี่ยแล้วทำเนี่ย เราเน้นสีเหลืองกับสีแดงเห็นไหมเนี่ย เป็นฝ่ายกุศลครับนะ ฝ่ายอาตมันนะครับนะเนี่ย เก่งโฮโรครับเก่งโฮโรนะครับนะเนี่ย แล้วเปิดเพจเว็บใหม่ครับนะ อันนี้อะไรครับให้บริการ ที่ท่านติดตาม FC ทั้งหลาย ทั้งเก่าทั้งใหม่นะ เข้าไปเลยนะแล้วเข้าไปเลย จะมีเรื่องโหราศาสตร์ต่างๆทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแหละ จะมีอยู่ในนี้หมดนะ ให้ดูฟรีครับให้เป็นวิทยาทานนะ ทุกอย่างนี่มันจะมีนะ ก็ ยกเว้นนะ ยกเว้นมีปัญหาจะให้ตั้งชื่อตั้งบริษัททำโลโก้ หรือไปตรวจฮวงจุ้ยที่บ้านยังไงงี้นะแก้ฮวงจุ้ยได้เนี่ย อันนั้นค่อยรับบริจาค ค่อยรับบริจาคนะ เงินไปไหนไม่ไปไหนครับเราจะไปทำ พุทธเกษตรธรรมสถาน คือจะไปสร้างสิ่งเป็นประโยชน์โรงพยาบาลเนี่ย ยังมีสิ่งจะทำเยอะแต่เราไม่อยากไปเบียดเบียนคนมีกระตังนะ เพราะคนมีเงินเนี่ยพอเราไปทำเรื่องให้เขาบริจาคเขาว่า เอาไปหักภาษีได้ไหมโอ้โห ก็ยังห่วงกับผลประโยชน์นะ ก็จะเอาเงินรัฐบาลมาใช้แล้วครับก็มาดีกว่า มันไม่ได้บุญอ่ะไม่ได้บุญนะ เราก็จะพลอยบาปไปด้วยนะไม่เอา ก็ดีแล้วครับ แล้วก็เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับนะเก็บไปเรื่อยๆอยู่ที่คนมีบุญจิตศรัทธาแล้วเข้ามาร่วมนะก็ว่ากันไปเรื่อยๆนะฮะ คนมีบุญเท่านั้นถึงจะมองออกครับเนี่ยไปสายบุญด้วยกันนะ ก็คุยกันวัน ไม่ต้องมากครับให้รู้จักสีแม่สีก่อนนะครับนะ แล้วก็การผสมสี ยังมีหลายสีครับที่ต้องคุยกันยาวๆนะครับนะ ถ้ามีอะไรก็โทรมาครับ 0818284964 นะครับนะ FC ทั้งหลายนะ ก็คุยกันมา การไหว้พระเหมือนกันนะครับบางคนก็ยังไม่รู้นะ นี่ใกล้สงกรานต์แล้วจะไปไหว้พระอะไรต่างๆนี่นะ ไหว้เก้าวัดกี่วัดนะครับนะ จะได้ปิดทองพระ บางคนก็ปิดไม่ค่อยเป็นนะ มันคุณต้องการว่าคุณไปไหว้พระเนี่ยแล้วคุณจะปิดทองพระนี่นะ คุณต้องการผลยังไงบ้าง หรือปิดไปเรื่อยเปื่อยไปแล้วครับนะ การปิดทองนี่เป็นการแสดงถึงความเคารพบูชา ต่อพระพุทธรูปนะ ซึ่งเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าอันนี้โอ้โหศักดิ์สิทธิ์มาก เพราะมันรวมพลังคนที่ไปเยอะแยะไปไหว้นะ ฉะนั้นการสร้างบุญการปิดทองพระรูปพุทธรูปนะฮะ มันเป็นทำบุญอย่างหนึ่งนะ และสื่อถึงอะไรด้วยนะครับนะ สื่อถึงจะนำความเจริญความสุขมาสู่เรา การมีโชคลาภในชีวิต แล้วก็เป็นการเสริมสิริมงคล ทองเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรืองนะครับนะ ฉะนั้น การปิดทองจึงเชื่อว่าทำในสิ่งที่ดีนะฮะให้กับผู้ปิดทองนะครับเนี่ย ทองมันเป็น ดาวอาทิตย์ครับ ถ้าสีเหลืองนี่ก็ดาว พฤหัสครับ ฉะนั้นถ้าปิดทองปิดบนศีรษะบนเศียรพระนี่นะฮะ ปิดบนเศียรพระนี่หมายความว่าเสริมปัญญา ความเฉลียวฉลาด คือตอนนี้เราคิดอะไรไม่ออกนะ ไปปิดทองเลย ปิดเศียรพระเลยนะปิดเศียรพระ หรือจะปิดตรงหน้าผากก็ได้นะปิดทองหน้าผากนะครับนะ บ่งถึงความสวยงามนะครับหมายความว่าเราอยากจะมี ความสวยงามไปไหนคนนี่ เห็นแล้วเห็นเดี๋ยวเราก็อยากจะเคารพนับถือเราอะเชื่อถือเรานะครับนะ ถ้าปิดที่อกล่ะ ปิดที่อกนี่นะครับนะอันนี้เสริมความแข็งแรงและก็สุขภาพดีนี่ บางคนก็ปิดที่มือ พระหัตถ์นะมือ ปิดที่มือนี่นะครับ จะทำให้ความสำเร็จในการงาน นะในการดำเนินชีวิตมันสำเร็จเพราะว่ามือเนี่ยสำคัญมาก มือที่ต้องทำมาหากินนะครับนะ แล้วไปปิดที่เท้าล่ะ ปิดที่เท้านี่บ่งถึงความมั่นคงมั่งคั่งและมั่นคงครับ ความเจริญก้าวหน้านะครับนะในการใช้เท้าเดินเลยครับนะ นี่แหละครับ การปิดทองที่ดีผมว่านะ ปิดทั้งองค์อ่ะ <laughs> ปิดทั้งองค์เลยครับนะมันจะได้เห็นนะ ให้มันครบถ้วนบริบูรณ์นะครับนะ ส่วนผมจะปิดมักจะปิดที่หน้าอกนะ ต้องการสุขภาพนะครับต้องการสุขภาพ ก็บอกให้ฟังไว้นะครับนะ วันนี้ก็มีจัวคุณจัว พี่ภูครับบุญแก้วประพานนะ ก็ บริจาคมา2 ครั้งจำนวน 1,500 กับ500 บาทเป็น 2,000 ทำบุญ3 รายการครับมีอะไรบ้าง มีกองพระป่าครับที่3งวดที่1 15 ถึง 15นะครับนะ 1,000 บาทรวม15 ครั้งเป็นเงิน 15,000 บาท ครบแล้วนะครับ อันที่2นี่ บริจาคแผ่นหินหยกขาวที่จองไว้3เชือก12 แผ่น มีนายอภิภูบุญแก้วประพาน4 แผ่น คุณพ่อกิมเซ้งแซ่เบ้นะ4 แผ่น คุณแม่จือเองแซ่เฮง4 แผ่นนะครับนะ และแผ่นที่12เป็นเงิน500 บาท ครบครับ และขอแผ่นหินหยกอีกนะฮะ ให้ลูกชายอีก4 แผ่นก็มีนายเฉลิมพล บุญแก้วประพาน4 แผ่นนะครับนะ งวดที่2 500 บาทนะ ขออุทิศให้กับคุณพ่อกิมเซ้ง คุณแม่จือเอง กับบุญกุศลนี้ครับ สาธุยินดีในบุญนะครับนี่ครบกันแล้วนะ เดี๋ยวจะขอส่งของสมนาคุณไปให้นะครับ อันนี้คุณวิไลคงทนครับได้โอนมาทำบุญ 1,500 บาทแบ่งเป็นเงินผ่อน ชำระ ผ้าป่า4 กองที่จองไว้นะครับ สร้างตำหนักเทพราหู1 กองงวดที่30เป็นเงิน500 บาท30 ครั้งเป็นเงิน 15,000 บาทครบแล้วนะ บรรจุดวงครอบครัวในเจ้าแม่กวนอิม3 กอง งวดที่30 1,000 บาทรวม30 ครั้งเป็นเงิน 30,000 บาทครบทั้ง4 องค์แล้วนะครับ สาธุยินดีในบุญนะครับ เดี๋ยวจะจัดส่งของสมนาคุณไปให้ครับ
คุณภูภูสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผม
คุณสิทธีสวัสดีสวัสดีอาจารย์
ครับผม
คุณจุ๊บสวัสดีครับ คุณรุจิการสวัสดีมีความสุขวันพุธค่ะอาจารย์แอดมินและแฟนรายการทุกท่าน
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณอาจารย์เรื่องศาสตร์ของสีที่มีอิทธิพลต่อมนุษย์เราอย่างมากนะคะ
ครับผม คือมันยังเยอะกับสีนี่โอ้โห แล้วมันสัมพันธ์มันใกล้ใกล้ตัวคนนะ มันบ่งนิสัยด้วยนะ เคยสังเกตไหมเวลาเปลี่ยนสีเสื้อนี่นะ มันเกิดอารมณ์หงุดหงิดง่าย อารมณ์โกรธก็ง่ายอยู่ที่สีครับนะ เราเดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันนะ วันนี้ก็บอกครับนะสนใจก็เข้าไปเลยครับนะ เข้าไปที่เก่งโฮโรนะครับอันนี้ เพจใหม่นะครับนะ อันนี้จะพยากรณ์ให้ฟรีทุกวันนะครับนะ แล้วก็ 0818284964 ครับ ของมูลนิธิครับใครจะบริจาคก็เชิญนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ โมทนาสาธุกับท่านที่ได้ร่วมบุญกุศลกับผมนะครับ พรใดประเสริฐจงไปเกิดแก่ ผู้ร่วม บริจาคก็มี FC ทั้งหลาย และท่านที่ติดตามรายการนะครับ ขอบารมี พระพุทธเจ้าพระองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม84ปาง พระพรหมสามปรางครับนะ จงดลบันดาลให้ทุกท่านและคนในครอบครัวมีอายุมั่นขวัญยืนนะครับ สุขกายสุขใจปลอดโรคปลอดภัย คิดทำสิ่งใดก็มีความสุขสำเร็จสมหวัง เจริญรุ่งเรืองครับนะฮะ รุ่งโรจน์ร่ำรวยตลอดปีตลอดไป และท่านที่ล่วงลับไปแล้วขอให้ไปสู่สุคติภูมิ แดนสามปลายภพ สุขาวดีครับ ขอให้โชคดีมีความสุขครับทุกๆท่านนะครับ